เขียงเนี่ย
Photo.
เขียงเนี่ยเราจะใช้เวลาเราหั่นหมู หั่นผักก็ได้ เด็กๆต้องดูนะ ต้องให้มันมีดห่างจากมือเรา อย่าเอามือเข้าไปใกล้ มันอันตราย
No.
It's dangerous. Yes.
Yes, it's
เพราะหั่นผักให้มันเล็กๆ
dangerous.
อันนี้ย่าล้างมือแล้วนะหลายรอบแล้ว เพราะว่าย่ามีเสลดย่า ล้างมือบ่อยๆ Yes, it's the knife.
Grandma, this is dangerous.
It's for
Dangerous, okay?
mommy, for grandmom, for daddy, for พี่ลี่ใช่ไหม
หั่นอีก
Oh, wow!
โอ้พี่ลี่ can help, yeah.
พี่ไม่ถ่ายให้
Julie,
อ้าวก็
โอ้
look at this.
ทำให้เด็กๆไง
โอ้ผมยุ่งเลย
เด็กๆ
Look, Julie.
Look at this, it's vegetable, it คือ
It's so
ชะอม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชมฟ้าอย่าเพิ่งจับ
เอ๊ะรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
your own vegetable.
Vegetable ทีนี้เราจะตอก ไข่
And now,
ไข่ไปในนี้เลย ก็ได้
oh wow, wow, wow! This is very
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
another many eggs.
เอากระทะออกก่อนเอากระทะออกก่อน
Oh.
เราจะตอกไข่ก่อนใช่ไหมคะ ทีนี้ไข่เนี่ยเดี๋ยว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 เราจะตอกใส่ในผักเลยก็ได้นะคะ อันนี้เราจะทำมาไว้กินตอนเช้า เพราะว่าตอนเช้าเราจะยุ่งมาก เราจะเตรียมไม่ทัน เราก็จะตอกไข่นะ ไข่มาแล้วนะ
Oh wow!
ทำไมต้องกรี๊ดด้วยอ่ะ
เบาๆสิคะ
ก็แค่ไข่ธรรมดา นี่ is from
ดูหน่อย
เบาๆนะเบาๆนะ
hen อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ รอก่อนนะ รอก่อนนะ ยังไม่ได้นับนะ
Oh,
เดี๋ยวมันกลิ้ง
ทั้งหมดมี
Crystal.
ลงมา
กี่ใบ ทั้งหมดมีกี่ใบ
1,
Two,
2, 3,
three is
3.
three eggs. Yes นะ
Yes, is that a tree?
เรา ต้องเคาะตรงนี้เคาะตรงนี้นะคะ ชมฟ้าดูยากก่อน เคาะตรงนี้นะ one two three down มันก็เสี่ยงนะ ถ้าไข่เสียนะ <laughs> เราต้องดูก่อนว่าทีละลูกเสียไหม ไม่เสีย มันมีไข่แดงเป็นวงกลม ใช่ไหมทรงกลม
Oh,
Is a circle, yes, right?
sister. Oh wow, grandma.
แล้ว
เนี่ยเราก็ตีไข่เบาๆก่อนว้ายกระเด็น <laughs> ผักกระเด็น ผักกระเด็นไม่ต้องซีเรียสไม่ซีเรียส
I'm sorry.
ไม่ซีเรียส เราไม่ซีเรียส เราถูสะอาดแล้ว มาถูหลายรอบอ่ะวันที่สองมา
Eggs.
ไม่เลยค่ะ
ใครจะช่วย ใครจะช่วยเตาะเตาะเตาะตรงนี้ ตรงนี้ ตรงจานนี่ไปคุณ อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่ต้อง ใช้ส้อมอันเดียวพอ อันนี้ค่ะหนู อัน นี้ค่ะ
What the fuck?
Yes, one, two, three, ready.
Where are fuck? Go.
ออกแรงนิดนึง go.
Go.
เออเอาอันนี้ปล่อยปล่อย
Wow! Is the eggs?
นี่ is a egg is broke แตกแล้ว เพราะว่า
Oh wow!
เอาไว้กินค่ะ
Tomorrow!
แย่แล้วก็ตีไข่เบาๆนะแบบนี้
เบาๆนะเบาๆนะรอแป๊บนึง
Oh, two.
เคลียร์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 
ไม่เห็นเขีย
เคลียร์เบาๆเคลียร์เบาๆนะ
Oh.
เคลียร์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 
One egg.
Oh, one, another one,
Oh, the one egg.
เดี๋ยวมันกลิ้ง
another one,
Another one.
another, another, another แปลว่าอีกลูกหนึ่งเพราะว่าตรงนี้มีแล้วสองใช่ไหมคะอ่ะ the last
Here, sister,
one
the last egg.
is the third มันรูลูกที่สาม third แปลว่าที่สาม is the third egg
Oh.
ลูกที่สามลงไปแล้ว อุ้ยเปลือกลงไปด้วย Sorry, sorry, sorry.
I am sorry.
Yeah.
Oh.
โอเค
No.
เห็นแล้วเราจะใส่อะไรบ้าง เราไม่กินชูรสใช่ไหมคะบ้านเรา เราจะกินอะไร น้ำปลาไหม น้ำปลาเราก็ไม่ใส่ เราใส่ซอสอะไรดี เอาซอส เผ็ด
What has a sauce?
ฮะ
ต้องคนคน
เอาซอสเผ็ด spicy หรือว่าเอาซอสธรรมดา
Sauce.
เออ It's a basic sauce or sour sauce.
มันเป็นอะไรอ่ะ Sour
ซอส ซอสถั่วเหลือง ซอส
มันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นไข่ไง
ไข่ขาว
เออ
มันหมดแหละ
มีมัน
Wow, I like sauce.
อะไรนะ
I like.
แม่ครัว
Oh.
แม่ครัว
What?
เขาเรียกว่าอะไรนะหอยอ่ะเรียกอะไรนะย่าก็ลืมไปแล้ว
หอยขาวหรือหอย
Oh,
หอยซอสหอย
Grandma, look at this.
That, what is that?
Oh wow, sister. You
มันเป็นอะไร oyster sauce เออมันเป็นซอสหอยนะ
Oh wow.
เราก็ใส่นิดหน่อยเพราะว่าเรากินธรรมชาติอยู่แล้ว ปกติเราก็กินไข่แบบรสชาติดั้งเดิมของตัวไข่เลยอะนะแค่นี้ก็พอ
Oh, the good snow.
Yeah.
The good side.
Good sauce.
จะได้ทำให้ชอบน้องค่ะ
หอมไหมล่ะ
ก็ต้องใส่
หอมนิดเดียว
หอม
หอมไหมคะ หอมไหมคะ หอมแล้วเด็กๆก็หยุดก่อนเด็กๆเอาหัวลงไป
Oh wow. Is now wow, I like smell.
No, it smell, yeah.
ต้องใส่ลง I like.
แล้วเรา แล้วเราก็พักไว้ก่อนทีนี้ถึงความร้อนแล้วนะ มันจะถึงเรื่องความร้อนแล้วนะ
Oh.
เราจะเปิดแก๊สแล้วนะ
Oh
And what it is?
Oscar.
It's a pan กระทะ
Oh no, pan.
Pan.
And another big pan.
This is what it is.
It's a big pan.
It's a ตะหลิว
It's a ตะหลิว
คุณย่าหลินไม่ได้ทำ